จริงๆแล้วนครศรีธรรมราชเราก็จะเจอภาวะฝนตกน้ำท่วมอยู่เนี่ยทุกปีหนึ่งปริมาณน้ำฝนที่ตกมามากการที่สองบางปีนี่ต้องเจอพายุ
ต้องดูแลเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
พื้นที่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต่ำ
สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราก็ มาให้กำลังใจเราก็มี สิ่งของมามอบเล็กๆน้อยๆเป็นขวัญกำลังใจให้นายกด้วยแล้วก็ให้ชาวบ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือพื้นที่เนี่ยนะ
ข้าวสารมา1,000 ถุงถุงหนึ่ง15 กิโลก็จังหวัดละ15 ตัน
โอ้15 ตัน
1,000 ชุด
1,000 ครอบครัว
จังหวัดละ 1,000 ครอบครัวก่อนฮะ
วันนี้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ขอขอบคุณพี่บุญชู หรือว่านายกสมาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ด้วยรักและห่วงใยทุกที่ที่เป็นคนไทย ทุกที่ที่อยู่ในประเทศไทย ถ้ามีเกิดภัยอบจ.แห่งประเทศไทยเราช่วยได้
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ก็เห็นพี่น้องเดือดร้อนแล้วก็น่าสงสารครับ
ก็เห็นชาวบ้านมีรอยยิ้มก็สบายใจอะค่ะ
ค่ะเขาจะผ่านวิกฤตนี้ไปกับพวกเราค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านบุญชูนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
ทุกที่ทั่วไทยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยต้องไปที่นั่นนะคะ
ความทุกข์ที่ไหนนะครับ สมาคมอบจ.จะไปเยี่ยมเยียนไปให้กำลังใจ
ด้วยรักและห่วงใย
กับปกปกตุกๆคนนะคะ